ลุงหนวด
เอาหน่อยเอาหน่อย
บ้านเดียวกันว่าค่ะพอคาจ้างก็เอาคารถ5,000นี่
พี่ อันนี้คันเบ้ามาถือพอดีตัดออกสิบ่มีอยู่ในคลิป คันเบ้าดีๆสิว่า
ทุกปีค่ะเห็นนั่งมาถ่ายทอดสดทุกปีนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
อันเสียต้น สิมีอันอยู่ทั้งเครื่องแนวเขาฉีดยาเข่าบ่มีบ่
มีครับ
มีนะ
สวัสดีครับนี่แหละโอ้โหพิธีกรงานทุกๆปีนะครับเฮฮาปาร์ตี้สร้างความสุขให้ กับพี่น้องชาวอำเภอยางสีสุราชแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะครับและนี่คืออีกหนึ่งคลิปนะครับกับหนึ่งขบวนนั่นก็คืออันดับ3ของปีนี้นะครับงานประเพณีบุญบั้งไฟ อำเภอยางสีสุราชจังหวัดมหาสารคามประจำปี 2568 ปีนี้นะครับเข้ามาในอันดับ 3สำหรับขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลแวงดงนะครับหรือว่าตำบลแวงดงนี่ล่ะแวงดงนะครับกสิเคลื่อนขบวนนะครับจากฝั่งของชุมชนเก่าที่พี่น้องได้เห็นนี่ล่ะมุมสูงนะครับนี่เขาเอิ้นว่าฝั่งของชุมชนเก่าของอำเภอยางสีสุราชนะครับกับอยู่ฝั่งมาจากทาง ปั๊มน้ำมันนะครับทางปั๊มน้ำมันทางหน้าเชือกนะครับกสิเพื่อนโตนะครับผ่านชุมชน นะครับผ่าน โรงเรียน ชุมชนยางสีสุราชผ่านศาลหลักเมืองนี่คือเป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับเพราะว่าบุญบั้งไฟอำเภอยางสีสุราชสิ เคลื่อนขบวนนะครับสองฝั่งดังนั้นมาเบิงมาชมขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลแวงดงนะครับ
สี่กระบวนเลยค่ะอีกสี่กระบวน เออมาเมีย นี่ดนตรีเขาขึ้นแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้กับอบต.แวงดงสวยงามมากครับผม
สวยงามมากค่ะชุดก็สวยคนก็สวย
ชุดก็สวยคนก็สวยรำก็สวยนะครับ
รำก็สวย
โอเคนะครับที่เสียคะแนนน้ำท่านนายกเอาคุ้ยไปใกล้นั่งล่ำนี่ละ
โอ้ย ก็เห็นนายกมาคุยกับตอนนี้ล่ะ
เฮ้ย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  แหมมันคือไก่กันกับรถแห่
เอารถเมีย เอาหัวฟังรถเฮา ด่ากระย้อนไปน้ำรถแห่รถ เฮ้อ เฮ้อ
ขายพูดเท่าไหร่คุยกับหีท่านนายก เอามาให้จะพูดเนี่ย
<laughs> โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
รถคุ้ยรถงัวก็จะเป็นหลาย
เป็นมือพอดี
รถคุ้ยเป็นไก่นี่มันจอดไหนคันละ500ได้ไอ้เอามาแม่
นี่แหละ นี่แหละวันศีลนี่แหละวันศีล เป็นจังไหนทางจราจรเสียดำมันคือเห่ากันเนี่ย
พี่ตำรวจ ทำใจเด้อพี่เอ้ยมันนี่รถหลาย
เฮ้ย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 
อยากมีจัก15ตำบลเด้เนาะ
2 ทุ่มก็พอแล้ว
ถอยแน่พี่ พี่ทั้งหลายถอยไม่นางล้ำฟ้อนเนี่ยจ้า
แล้วบางทีมันคือข้างปั๊มกันเบิดแล้วนะ <laughs> ขยับสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวนางรำเราจะจกตานะครับถ้าจกตามานะครับไม่รับผิดชอบนะฮะ
อ่า
ถ้ามีการจกตาท่านอำเภอท่านไม่รับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นกรุณาถอยมานิดหนึ่ง นี่คือความสามารถพิเศษของนางรำนะครับเสียงจะอื้ออึงขนาดไหน
ค่ะ แมน
ก็ยังแยกประสาทได้
โอ้ยกว่าจะเห็นแต่ ถ้าเป็นข่อยนี่มือไปด้านหนึ่งดากไปด้านหนึ่งเลยนี่
ลาเอาไม่ร้อยอยู่ใส่
เฮ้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  โอ้ เจ้าคิดว่าสามทิศทาง
ว่า
ทิศหนึ่งทิศสองทิศสาม
เฮ้ย
เก่งอยู่ดิ
สู้ๆนะครับสู้ๆนะคร
เออั
บตำบลแวงดงนะฮะ เฮ้เฮ้เฮ้ เหลือเวลาอีก5 นาที เฮ้เฮ้เฮ้
อยู่แล้วพี่เอ้ย เสียงนี่ยังมากกระซาง สู่ เฮ้เฮ้เฮ้
ไป ลาหน่อย
สารวัตรสารวัตร
คือเตี้ยโลกงามไปลาหน่อยทั้งนาเลยนะ
เออสารวัตร
เฮ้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 
เนี่ยท่านนายกท่านได้เต้ายิ้มจักเสียอยู่
ปล่อยอ่อนซ่อนหลาย
ยิ้มคักยิ้มแท้
เมื่อแรกสิมาเบิ่งหมอลำในพ่อนายก
เมื่อแรกเดี๋ยวจะมาผ่อนแล้วมั้งได้บ่บัว
เฮ้ นี่คือผู้นำนะผู้นำทำยังไงก็ได้ขอให้ ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือพี่น้องประชาชนอุ่นใจสบายใจเราทำนะอันนี้คือสปิริตของนายกนะครับ
ตอนนี้กรรมการจะให้นางรำยิ้มไม่ดูค่ะ
เพื่อให้คะแนนพิเศษอีก
ที่ให้คะแนนยิ้มได้มาเนี่ย
เยี่ยมบ่ได้เพราะว่าเฮ็ดสมาธิกับเสียงเพลงอยู่ ฟังรถงัวรถคุ้ย
ไม่เราพี่ หล่นง่วงง่ายอีกอยู่
ง่วงมันก็สิสงสัยว่าซุ่มหานี่พากันเฮ็ดหยังนอมันว่า
ไฟนับเบิ้งนี่เจ้าของง่วนี่ เจ้ากินลงมาโตละ40 บาทเนี่ย แล้วสิได้จักบาทเจ้าของสนามกัวสนามงัวเนี่ย
ลาเขาให้เงี้ยเป็นแกลลอนที่ลูกง่วงนะ
เฮ้เฮ้เฮ้ ให้โยมมีรถงัวกันเสียงดังคุณอยู่
มีแต่งัวงามๆรถงัวจะได้จะงามแต่
จังหวะ ครั้งนี้จะเสียจักบาทนี่ตัวละ40ได้นี่เข้าสนามนี่
เหลือเวลาอีก
เฮ้เฮ้
4 นาที เนี่ย
นี่อีหยังนี่ เขาเอิ้นทายอย่างไร
อันนี้ถ้าคิดผัวออกจากทางผัวมาเฟี้ยว่าเลยคิดมันหนีนะ
โอ้คนมาท่านนายกยิ้มเนี่ย
โอ้ย
แล้วว่าปีหน้าอยากให้ท่านนั้นก็จัดจักสองเทีย
โอ้ไอ้หูได้ว่าคุณนายแล้วเมื่อบานแล้ว
ยัง
เราจะขายคน เฮ้เฮ้เออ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  สวยงามที่สุดครับนี่คือ ขบวนฟ้อนรำสวยงามท่านคณะกรรมการก็ลังเลงอยู่ว่าเอลดีขนาดไหน
เฮ้
24บอ เฮ้
เนี่ย
เฮ้ โอ้
นี่
ท่านี่คิดว่าแต่บ้านเขาต้อนรับผาป้าเนาะ
แม่นว่า พื้นฐานสเต็ปเนี่ยเบสิกเนี่ย
ป้า นี่เราต้อนรับผาป้า
เออ
เฮ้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 
เราสังเกตได้ยังเมียเราตั้งใจย่างครับ
เรายานผิด เอาละครับเสียงเริ่มดีแล้วเสียงเริ่มดีแล้วรถแท้เริ่มไปไกล
งาน ท่านนายกใจเบี้ยเลี้ยงเลยด้วยค่ะผู้ละ2,000เนี่ย
เฮ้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 
เฮ้
เหลือเวลาอีก3 นาที
งัวมาอีกเหรอ
ค่อยๆไปได้อล่ะเด้อ อันนี้รถคนเดี๋ยวว่ามันรถงัว เฮ้เฮ้เฮ้ แต่พ่อแมนจังสี่กับพ่อแมนบุญบังไฟ
แม่นค่ะ
มันต้องวนอัวมุนเอเล่ ปะปนไปด้วยความสวยงาม
สังเกตว่าเลี้ยวไปทางไหนนี่ ไปว่าเป็นคากุเมืองยโสอยู่แล้วนี่นะ
เสียโต้งกับเสียโดนกันไปทั้งเทิงซองไปแต่เบิงเด้อเขาไปแต่ชมนะเป็นการประชาสัมพันธ์อำเภอยางศรีสุราของเราเดี๋ยวติดตามเพจกันแล้วกันนะครับ เฮ้เฮ้เฮ้เหลือเวลาอีก2 นาทีเอาเจ้าเอาเจ้าเอา จัดจัดจัด เฮ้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  เนี่ยท่านี่ไหม
ตาวายเด้
เอาไปเอาไป
อ๋อเคลื่อนแล้วค่ะเคลื่อนแล้วเคลื่อนแล้ว
โอ้นะครับสวยงามครับ ขอเสียงปรบมือให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลแวงดงนะครับโดยท่านนายก
สวยงามมาก
สามารถ ปานแสงขำ ขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างมากครับดูแลจนจบกระบวนการนะครับ
ผู้ใดมาหาบอกมวย
ในช่วงนี้ก็
น้ำท่านนายกให้แน่
เอาหน้าที่เอิญมาบังไฟเอ บังไฟเอคือจูดก็มีมือนะครับ บังไฟแท้ก็จะเป็นอีกแบบนึง อันนี้พัฒนามาเป็นบังไฟสวยสวยงามในวันนี้นะฮะยังไม่มีรายชื่อแต่ก็ ส่งรอยยิ้มแล้วก็ปรบมือให้กำลังใจกับลูกๆเราด้วยนะครับ ธิดาน้อยน้ำตาน้อยแต่
อีหลาน้อยนั่งดีๆด้วยลูก
ความยิ่งใหญ่ของอำเภอยางสีสุราษฎร์ของเรานี่คือซอฟต์พาวเวอร์นะครับเราทำมานานแล้วครับโอ้โหปรบมือให้กับผาแดงนางในเลยครับโอ้โหสวยงามมากเหมาะสมที่สุดเดี๋ยวเราเป็นองค์ประกอบของขบวน
ตามด้วยช่อดาวน้อย
เดินได้เลยนะครับ
ขบวนนะคะก็จะมีส่วนประกอบ ทุกองค์ประกอบ
ครับผม
มีคะแนนทุกองค์ประกอบ
ครับผม มีคะแนนทุกองค์ประกอบนะครับเราจะมีคะแนนในรายละเอียดวันนี้เชื่อว่าท่านคณะกรรมการผู้ปรุงแต่งของเราจะต้อง หนักใจพอสมควรจะต้องประชุมกันมาพอสมควรนะฮะเพราะว่าแต่ละตำบล
จัดมาใกล้ๆค่ะ
เต็มความสามารถสวยงามตาม โอ้ไงว่าย่อมกันบ่ได้
ย่อมกันบ่ได้ค่ะ
เรื่องดำดีนี่ย่อมกันบ่ได้เด้อพี่น้องย่างสีสุราษฎร์เฮาแต่ว่าเรื่องความชั่วยังบ่จะสู่กันปานใดแต่ว่าสิ่งที่เป็นความดีความงามเราไม่ยอมกัน สวยงามด้วยนะครับมาเลยครับผม เดินเลยนะครับ
และนี่คือบรรยากาศนะครับอีกหนึ่งขบวนองค์การบริหารส่วนตำบลแวงดงที่ปีนี้เข้ามาในอันดับ 3 นะครับโอ้ยเชื่อว่ากรรมการนี่หนักใจนะครับทุกๆตำบลดังนั้นคะแนนเฉียดชิวเฉียดชิวกันทุกตำบลสำหรับงานเทศกาลนะครับประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอยางสีสุราชบอกเลยว่ายิ่งใหญ่ใหญ่โตบ่ได้แพ้อำเภออื่นบ่ได้แพ้หม่องใดอย่างแน่นอนนะครับ